สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม เราเดินทางมาจาก วาปีปทุมนะครับผมถนนสายวาปีปทุมนะครับผมถนนเส้นนี้ หรือว่าทางหลวงหมายเลข2045นะครับผม ขอแก้นะครับผมเมื่อสักครู่นี้พูดผิดนะครับผมถนนสายร้อยเอ็ดวาปีนะครับผม วาปีปทุม ตรงนี้น่าจะเขตตำบลขอนแก่นนะครับผม ตามจริงก็ไม่ได้เข้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมก็ ผ่านเฉียดฉิวไปเฉยๆนะครับก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นแยกเลี่ยงเมืองแล้วนะครับผมเลี่ยงเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดถนนเลี่ยงเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เราไม่ได้ตรงไปนะครับ ป้ายเขาเขียนตรงนี้เขียนว่าบึง พระลานไชยนะครับ พูดถูกหรือเปล่าก็ ไม่ค่อยแน่ใจสัก ครับทีนี้เราก็เข้าสู่เลี่ยงเมืองแล้วนะครับเลี่ยงเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมโก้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 นะครับผม ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นวิทยาลัยอะไรสักอย่างนะครับผม ครับเราไม่รู้ก็ผ่านไปนะครับผมก็ไม่ ยุ่งเกี่ยวนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็มีโชว์รูม ฮีโน่เลยนะครับผม แล้วก็ด้านขวามีไทยวัสดุนี่นะครับ วัสดุก่อสร้างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรบินสันโฮมโปรนะครับผมเยื้องๆกันเลยนะครับ แบ็คโค โลตัสบิ๊กซีก็น่าจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็ไม่เห็นนะครับ ครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนแยกถนนแจ้งสนิทนะครับ